ไส้กรอกแดงน้ำจิ้ม ลูกชิ้นของตั้มมี่นี่ ขวดนี้เลย แซ่บๆ กรอบๆ ไหม ลองดูดิ เห็นเขากินได้กินแล้ว มาครับพี่น้อง ผมได้กินแล้ว แซ่บๆ เฮ็ดเอง กรอบ มะระ เมนูกระแส ครับ นี่น้ำจิ้มตั้มมี่ น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรโบราณมะขาม หายาก มีแต่เพิ่นเฮ็ดขาย สนใจทักเข้าไป กรอบๆ นี่ พี่น้องเบิ่งตุ๋ยๆ เลย เอา อ่ะ แซ่บนำกันครับผม ฮอทดอก <laughs> เอิ้นว่าลูกชิ้น <laughs> ฮอทดอกแดง กระเทียม แซ่บ เฮ็ดบ่ยากเลยล่ะ ก็เอาไปทอดนั่นล่ะ บั้งบั้งบั้ง ทอดสองรอบ ยังฮ้อนๆ อยู่ มะระ ลูกชิ้น ฮอทดอก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แบบนี้ ของจะอร่อยไม่อร่อยมันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มนะครับ มันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม ถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ เป็นสูตรน้ำจิ้มของแม่ผมทำให้กินตั้งแต่เด็ก แม่ผมก็บอกตั้มมี่ต่อ ตั้มมี่ก็เอามาทำขาย เนี่ย เพราะว่าตั้มมี่เพิ่นเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิด แต่ข้าวตะกี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกันขาย สองผัวเมียเพิ่น ตั้งแต่บ่ทันเป็นยูทูบเบอร์ ห่อไปขายเทื่อละ 50 ถุง เพิ่นเป็นแม่ค้ามาก่อน กรอบๆ พี่น้อง ด้วย โชว์ ครับ ครับ สุดยอด เกิดมาจนสิเฒ่า กินฮอทดอกทอดแนวนี้กะ เป็นเวลาจนอายุเท่านี้แล้ว เพิ่งรู้ว่าเขามีเทคนิคการทอดที่กรอบแบบนี้ ผมเป็นกุ๊กมาจนว่า ผมก็ยังบ่เคยเห็นวิธีการทอดแนวนี้ เฮ็ดให้มันกรอบแนวนี้ <laughs> เก่งๆ คนนำเสนอออกมาในตอในอันนี้เก่งมาก ผมยอมรับพวกเขา เขามีความ อะไรนะ แสวงหาแบบว่า ฮอทดอกบางทีทอดปุ๊บมันก็บ่กรอบแล้ว เฮากินแต่เล็กน้อย พอมาเห็น โอ้ย มีแต่เมนูกระแส เขาเก่ง ผมยอมรับเลย พวกเขาเก่งมาก เอาพี่น้อง แซ่บครับผม เผ็ดสนใจกะทักเข้าไปนี่ น้ำจิ้มแซ่บ น้ำจิ้มมาก ลูกชิ้น ใส่กินกับฮอทดอกก็ได้ สูตรโบราณของตั้มมี่ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ